สวัสดีนะคะ วันนี้ฝันก็จะพาเพื่อนๆมาที่ศูนย์ฝึก อบรมไก่ย่าง5ดาวนะคะ วันนี้ฝันก็มาเรียนรู้วิธี ทอดวิธีไก่อบ ทุกอย่างต้องมาเรียนรู้นะคะ ถ้าเราจะคิดจะเป็นแม่ค้า หรือทำอะไรสักอย่างเราต้องเรียนรู้ เพื่อให้ได้รู้แล้วก็ทำได้ถูก จะได้ไม่ผิดวิธีของการที่เราจะทำอะไรสักอย่าง ฝันก็เลยมาเรียนรู้วิธีอบรมไก่ย่าง5ดาวนะคะ เพื่อทำธุรกิจใหม่ เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ที่นี่จะสะอาดนะคะ จะเป็นที่สอนคนที่ว่าจะทำธุรกิจใหม่ เราก็มาทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เราตั้งใจทำ ทำให้ พบแต่ความสำเร็จตามที่เราตั้งใจเอาไว้ฝันอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ตั้งใจจะทำอะไรต้องทำให้ได้ และต้องทำให้สำเร็จด้วย คือเป็นคนที่มุ่งมั่น ทำอะไรทำจริง จะไม่ถอย เพราะว่าอันนี้ก็คืออาชีพของเราที่เราจะต้องทำงาน แล้วก็ทุกคนต้องมีหน้าที่ทำงาน และก็ธุรกิจของเรา มาด้วยกันนะคะ วันนี้ฝันจะพาเพื่อนๆ ไปดูธุรกิจใหม่ของฝันที่ฝันกำลังจะเรียนรู้ ไปด้วยกัน จะมีไก่หลายๆอย่างที่ฝันต้องเรียนรู้นะคะที่นี่ มีทั้งไก่ทอด ไก่สไปซี่ค่ะ ไก่เกลือ ไก่ต้นตำรับ ไก่พริกไทย เราจะต้องมาเรียนรู้ไปด้วยกัน มานะคะ วันนี้ฝันพาเพื่อนๆมาที่ฝันจะไปอบรม เปิดร้านไก่ย่างนะคะ ลัง อบไก่ต้นตำรับนะคะ เราจะตั้งเวลาเอาไว้ เพราะว่าเราต้องมาเรียนรู้ จะทำอะไรก็ช่าง ถ้าเราไม่เคยทำเราต้องมาเรียนรู้ เพื่อรู้วิธีการที่เราจะต้องอบไก่ด้วย มานะคะ วันนี้ฝันก็จะ มีธุรกิจใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ฝันกำลังจะทำอยู่ ก็แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมาดูคลิปฝันและอย่าลืมนะคะ เจอฝันที่ไหนและเปิดร้าน ก็อย่าลืมมานะคะ มารับชมและมาให้กำลังใจฝันนะคะ ธุรกิจใหม่ของฝันค่ะ ตัวไก่นี่คะเราจะต้องอบ 50 นาที แล้วก็เพิ่มไปอีก 15 นาที พร้อมคือ 65 นาที ไก่จ้อนี่เราก็จะทอดประมาณไม่เกิน 3 นาทีนะคะ เพราะว่าเราต้องคอยดูด้วยประมาณ 2 นาทีครึ่ง ต้องไม่เกินนั้นค่ะ ถ้าทอดเกินนั้นมันจะดำ ไม้หนึ่งเราจะเสียบ 5 ลูก จะมีหอยจ้อ หอยจ้อ สูตรดั้งเดิม กับหอยจ้อที่ว่าเป็นสูตรรสเผ็ด จะมี 2 รสนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาชมคลิปฝันในวันนี้นะคะ วันนี้ฝันก็พาเพื่อนๆมาดูฝันมาเข้าอบรมจะเปิดร้านใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ